สับสับเลยสับเลย มุดกัดแล้วมุดครับ กัดเบามากกัดแล้วมุดด้วย อัสซา อืม กัดครับโอ้โหกัดใกล้ๆเลยครับ โอ้โห นี่ครับไปแล้วครับ กัดใกล้เกินนี่ครับ กินแล้วมุดโคนครับ ได้เล่นน้ำเลยครับวันนี้ กว่าจะเอาขึ้นได้ครับ ตอนแรกคิดว่าไม่อยู่แล้ว นี่ครับมาดู นี่ครับ ไซส์โลกว่าเลยครับ มุดโคนนำปีเลย สวัสดีครับ <coughs> พบกันกับวันหยุด เสาร์อาทิตย์ครับ วันนี้ผม มาตกปลาคลองอีกครับมาหมายเดิมครับ วันนี้ก็ จะมาซ้ำของอาทิตย์อาทิตย์ก่อนนั้นนะครับ จะมาตกเท็กซัสริกเหมือนเดิมครับอาทิตย์ก่อนนั้นฝนตก หมายไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดีอะครับ อาทิตย์นี้ฝนไม่ตกมาสองวันแล้วน่าจะโอเคอยู่ครับ นี่ครับเหยื่อของเราก็จะเป็น เท็กซัสริกปลายางครับนี่ตัวนี้ครับ โอเคเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ว่าวันนี้จะโดนหรือเปล่า น้ำนิ่งๆครับ ต้องรอดครับวันนี้ โอเคติดตามชมกันครับ เหมือนน้ำจะแห้งกว่าอาทิตย์ที่แล้ว เขาน่าจะสูบสูบน้ำเข้าบ่อครับวันนี้ กัดแล้วนะครับ โอ้โห นี่ครับ ดูครับ สายวิ่งเลยครับ หยุดแล้วมั้ง หยุดแล้วครับ หยุดแล้วครับ สับเลยครับ อยู่อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้โห โอ้ครับไฟท่วมเลยครับ นู่นนะ อยู่ครับ ไซส์ไหนเนี่ยทำไมเม็ดใหญ่แท้ โอ้โห กินแล้วมุดโคลนครับ อือหือ มาแล้วครับแต้มแรกครับ โอ้โห กินแล้วมุดโคลนครับ ไซโลครับตอนนี้ ฮึบ หืม โลครับตอนนี้ นี่นะครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ไซส์สวยไซส์โลครับ เดี๋ยวดูกัน โอ้โหนู่นครับ ส่งลงคอไปเลย อืม รอดแล้วครับเช้านี้ กัดครับ กัดครับโอ้โหกัดใกล้ๆเลยครับ โอ้โห นี่ครับไปแล้วครับ กัดใกล้เกินนี่ครับ สับเลยครับใกล้ๆ โอ้โห กัดตรงนี้แล้วไปขึ้นน้ำตรงนู้นครับ ไปแล้วครับ แล้วนี่ครับสายไหลไปเลยครับ นี่ วิ่งยาววิ่งยาว ไปไป เท็กซัสริก สนุกตอนส่งสายนี่แหละครับนี่ไงไปยาวเลยครับ ไปไปไปถึงไหน นิ่งแล้วครับ สับเลยครับนี่นี่ อือหือ อยู่ไหมโอ้โหนู่นครับ วิ่งไปนู่นเลยครับ ปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหน เอ้า โอ้โห คิดว่าโดน อะไรวะ โอ้โห วัดไม่ถึงครับ มันมุดโคลนออกไปนู่นครับ โอ้โห วัดตึงไงคิดว่า อยู่แล้วอะ มันร้ายมาก ได้ระยะมาครับ กัดอีกแล้วนะครับโอ้โห ไฟท่วมครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห ไฟท่วมครับไฟท่วมครับ โอ้โห เฮ้ย ขึ้นไหม โอ้โห อะไรครับเนี่ย ต่อเรื่องอะไรเนี่ย ขุดอะไรขนาดนั้นครับ โอ้โห ใส่ได้เล่นน้ำแล้วครับนี่ ปลาช่อนใหญ่เหรอ <laughs> เล่นน้ำสักหน่อยครับอากาศร้อน ได้เล่นน้ำเลยครับวันนี้ กว่าจะเอาขึ้นได้ครับ ตอนแรกคิดว่าไม่อยู่แล้ว นี่ครับมาดู นี่ครับ ไซส์โลกว่าเลยครับ มุดโคนนำปีเลย ถึงก็ต้องลงน้ำไปเอาครับ ตอนนี้แต้มที่ที่สามครับที่ได้ เหนื่อยครับเหนื่อยตอนนี้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ วันหยุดกับการตกปลาผมตกปลาคลองด้วยเท็กซัสริก ครับก็ได้เวลากลับแล้วครับร้อนมากครับนี้ วันนี้ก็ เกือบเกือบเที่ยงแล้วครับเดี๋ยวมาดูผลงานรวมผมนะครับ นี่นะครับสามตัว ไซส์ โลทั้งนั้นเลยครับอีกตัวหนึ่งประมาณครึ่งโลครับไซส์โลสองตัว ก็วันนี้หลุดไปเยอะครับ กัดไปหกตัว ได้สามตัวไอตัวสุดท้าย มุดโคลน ได้เล่นน้ำเลยครับ คิดว่าติดติดตอโหแต่ลงไปโคลนอย่างลึกเลยครับ งัดไปงัดมา ลงไปแล้วยังงัดไม่ขึ้นเลยครับ ขึ้นมาดึงดึงหน่อย มาทั้งสวะทั้งปลาเลยครับ โอเคสำหรับทริปนี้ก็ จบไปแบบทุลักทุเลครับวันนี้ เปียก ก่อนกลับครับโอเคแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ